ดีเลยอ่ะ
สวยมากเลยค่ะ
สวยมากอ่ะ โอ๊ยคันคอ โอ๊ยหิวน้ำจังเลยค่ะน้ำให้กินหน่อย
อ๋อได้ค่ะ เออคุณนี่คะ
ว่า
วาสนาขอแหวนคืนก่อนได้ไหมคะ
ฮะ
ขอแหวนคืนก่อนค่ะคุณนิด
แหวน แหวนใคร
แหวนวาสนาไงคะ
ตายจริงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเจ้าหนา คือว่า แหวนมันอยู่ที่นิดจ้ะ มันก็ต้องเป็นของนิดนะสิมันไม่ใช่เป็นแหวนของหนาหรอก
คุณนิดพูดแบบนี้จะโกงวาสนาเหรอคะ
อันนี้มึงว่ากูโกงเหรออ่ะกูโกงมีอะไรไหม
คุณนิดพูดแบบนี้ได้ไงล่ะคะเอาแหวนขึ้นมานะ
ทำไมถึงพูดไม่ได้ ว่าใช่อีนี่อีขี้ข้าดูหรือมาว่ากูได้อีนางท่าชาติใช่เดี๋ยวกูตบนี่ไงลบพึ่ง
คุณนิดเอาแหวนขึ้นมานะ คุณนิดไม่รู้เรื่องเหรอคะ
ถ้ากูไม่แน่ ดีจริงแล้วก็ไม่ละมาชิงตำแหน่ง
พี่เดีย
มึงว่ากูยังกูก็ละใจแห้งกูถือละตำแหน่งกับเป็นหนึ่ง
สังระอรสกฤษดา ให้ตัวของข้ามีสิทธิ์
มึงไม่ตามแล้วเขาคงละไม่ติดหรอกอีนะฉันนิดเดียวยังมึง
ถ้าเป็นเนื้อคู่กุศลก็คงไม่พ้นคู่สร้าง
ถ้าเขาละเด็กละมันเหลือเหลือเหลือนะ
โอ้โห แหม
เขาคงละตังมังละตัง
หน้าตบให้ล่วงไปในบ่อน่ะ
ไม่เอาเออกำลังร้อนเลยว่ะหรือจะดี
มันไส้
เฮ้ยกูยายกูอยากเอาสักละประเดี๋ยวนะเขาคงนะไม่เหลียวมองแล้วนะ
เยี่ยมมาพยา ในประจำไม่หึง
อย่าทำสะโอยแหมมึงลอยเล่นเอาแบบเดี๋ยวกูตบแล้วนี่นี่พลาดพลาด
เนี่ย ก็ลองดูสิเดี๋ยวกูจะฟาดเสียงด้วยกำมัดแข็งปึง
มาแล้ว แล้วถ้ามึงไม่เลิกเดี๋ยวกูจะตบมึงเสียแหละ
กูจะจับมึงแหกหู ดึงเนี่ยบอกให้เอาแหวนคืน
นี่
ตีจนวาสนาสลบเลยครับ
นิตยา
ฝักมือเรียกพ่อครับ
อีหาอะไรออกมาแล้วนั่งไอ้นี่ มึงไม่ไม่หวงเตงเลย
หวงทำไมล่ะคนไม่เคยเห็นก็ได้เห็นซะมั่ง
บ้าพวกเห็นแล้วเก่งในหมดนั่งดี
พ่อนี่ก็พูดไปเห็นได้ไงล่ะเกงใน
ทำไม
ก็ไม่ได้ใส่
บ้า
เห็นหรอก
โตเป็นสาวแล้วไม่ใส่เกงในนี่นิตยา ไม่เห็นเรื่องในเราเลยแล้วบอกสู้มันได้เป็นไงฮะ
โอ้โห มันยาวกว่าตั้งเยอะ
ไหนไหนได้แหวนไหม
นี่ไง
เก่งมากลูกพ่อไปเลยล่วงหน้าไปก่อนเลยเดี๋ยวอีหนาวพ่อจัดการเองไปลูกไป
แต่พ่อ